เชิญชวนนะคะให้ประชาชนเนี่ยชมรายการคุยกับเศรษฐาเทปพิเศษนะคะจะเป็นการเปิด 10 โครงการเฉลิมพระเกียรติรับปีมหามงคลให้ประชาชนเนี่ยได้ทราบความเป็นมาแล้วก็ประโยชน์ที่จะได้รับจากการจัดทำโครงการต่างๆค่ะ นางสาวจิราพรสินธุไพรนะคะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็กล่าวเชิญชวนนะคะให้ประชาชนนั้นเตรียมรับชมรายการคุยกับเศรษฐาตอนพิเศษซึ่งก็จะออกอากาศในวันเสาร์ก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ 20 กรกฎาคมทางช่อง NBT โดยในเทปที่ 2 นี้นายกก็จะมาบอกเล่านะคะถึงการจัดทำ 10 โครงการเฉลิมพระเกียรติในนามของรัฐบาลเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งทั้ง 10 โครงการเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่มีจุดมุ่งหมายนะคะในการพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนให้อยู่ดีมีสุขนะคะคุณจิราพรเปิดเผยบอกว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญกับการผลักดัน 10 โครงการเฉลิมพระเกียรตินี้มาโดยตลอด โดยนายกรัฐมนตรีจะใช้รายการนี้นะคะเป็นเวทีในการบอกเล่าความคืบหน้าการดำเนินโครงการที่มีความเชื่อมโยงกับป่าน้ำแล้วก็คนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบความเป็นมาแล้วก็ประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับโดยตรงจากการจัดทำโครงการต่างๆรวมถึงนะคะผู้ชมเนี่ยก็จะได้เห็นภาพความประทับใจในการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีเพื่อจะเข้าร่วมโครงการเฉลิมพระเกียรติในสถานที่ซึ่งมันแตกต่างกันออกไปก็จึงขอเชิญชวนทุกท่านนะคะติดตามรายการคุยกับเศรษฐาตอนพิเศษเนื่องในโอกาสปีมหามงคลนี้พร้อมกันในวันเสาร์ที่ 20 กรกฎาคม เวลา 8 นาฬิกานะคะรับชมได้ทางช่อง NBT แล้วก็ททบ 5 แล้วก็จะมีการนำมารีรันอีกครั้งหนึ่งในเวลา 11:30 น.นะคะทางช่อง 9 MCOT HD ค่ะ